สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาจะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ นะวันนี้ผมเอา เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับ มา มารีวิวนะครับผม มีผมมีมาสองเหรียญนะครับ รุ่นนี้ผมมาไปเช่าบูชามาจากที่วัดนะครับ ไปเช่าบูชามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นะแต่ว่าไม่ได้มาทำคลิปแบบว่า เจาะจงรายละเอียดนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา ทำคลิปนะครับ เจาะจงรายละเอียดรุ่นนี้เลยนะครับนะ ก็รุ่นนี้ เป็นเหรียญที่ว่า เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทางวัดห้วยด้วนนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อ วัตถุประสงค์คือ สมทบทุนนะครับ สร้างศาลาร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็รุ่นนี้เป็น จะมีผมมีสองเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อลายธงชาตินะครับ ครับผม อันนี้เป็นทองทิพย์ ทองทิพย์ลายธงชาตินะครับ นี่ครับขอบขอบเขียวนะครับลงยาจีวรนะครับ นะสวยงามนะครับอันนี้ ลงยาธงชาติ ลงยาพื้นธงชาตินะครับ ลายธงชาตินะครับ แล้วก็ เหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นเนื้อมานะครับเพราะว่าเป็นตลับ ตลับใสเลยนะครับเราก็ไปปิดมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับ รุ่นนี้วัดสร้างนะครับเหรียญวัดสร้างนะครับรุ่นรวยๆเฮงๆนะครับที่ระลึกสร้างศาลานะครับ ก็ก็จะเป็นสร้างศาลาส่วนใหญ่นะครับปีปีหกสามนะครับ ก็จะเป็นสร้างศาลานะครับแต่ว่าตอนนี้ศาลาหลวงพ่อก็ ศาลาร้อยปีก็สร้างเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นะก็จะ ถ้าเป็นรุ่นวัดสร้างตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเป็นสร้างแบบอ่าสร้างอย่างอื่นนะครับนะ แต่ของผมนี่สร้างศาลาเยอะมากนะครับรุ่นที่ผมปิดมานะ เนี่ย หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ไปเช่าบูชามาในวัดเลยนะครับ ในวัดเลยนะครับตอนนั้น ตอนนั้นวัดยังเปิดอยู่นะ เขาไปเช่าหาบูชามาเลยนะ นะไปบูชามานี้ก็ ที่หลักๆตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็สองเหรียญนะครับ ไม่รู้ว่าที่เก็บอยู่นี่จะมีอีกไหมนะผมก็ไม่ได้ เอาออกมานะครับไม่รู้ว่ามีอีกไหมนะ ก็รีวิวสองเหรียญนี่ก็พอนะครับผมนะ รุ่นนี้ น่าเก็บนะครับน่าเช่าบูชาไว้นะครับน่าเก็บน่าสะสมมากนะครับ ด้านหลังเป็นไก่นะครับผม นะเป็นไก่แจ้นะครับไก่แจ้ ไก่แจ้ไก่ป่านะครับ นี่ครับ โอ้รูปไก่นี่ชัดเจนสวยงามเลยครับนะ รหัสโค้ดนะครับ เหรียญนี้ทองทิพย์ รหัสโค้ดนะครับสี่หลักนะครับ ห้าห้าแปดเจ็ดนะครับผม นะรหัสโค้ดห้าห้าแปดเจ็ดนะ เนี่ยด้านหลังก็จะ พิมพ์ว่าวัดสร้างนะครับวัดสร้าง มีโค้ดพอพานดาวกระจายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ด้านหลังเหรียญจะประมาณนี้นะครับผมรุ่นนี้นะ รวยๆเฮงๆนะครับ ก็เป็นกระแสร้อนแรงอยู่เลยนะครับผม ไม่ไม่ใช่แค่ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วนะ ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดได้ เช่าหาบูชาไว้บ้างนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ ผมไม่เห็นใครเอาไป ไปให้ไปไปให้บูชานะครับด้านนอกนะครับ ก็ผมก็เห็นก็มีในวัดนะครับผม ตอนนั้นเยอะนะครับตอนนั้นนี่ออกมาเป็นลังๆนะครับก็เยอะ อยู่นะครับณตอนนั้นนะครับผม นี่ครับ ก็สร้างสร้างไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า ตอนออกมานี่คือ คือมีให้เยอะนะครับเพราะว่า เป็นลังเลยครับเป็นลังเลยนะ คือถ้าลังหนึ่งหมดเขาก็ออกมาใหม่นะครับเพราะว่าเป็น ในวัดก็จะเป็นแค่คณะกรรมการวัดเท่านั้นนะครับที่ ที่ได้เอาออกมา เช่าหาให้ ทำงานให้ให้เช่าหาพระนะครับพระวัดนะครับ วัดสร้างนะ ก็จะเป็นคณะกรรมการนะครับในวัดนะ ถ้าด้านนอกวัดก็จะเป็น เป็นแผงพระนะครับแผงพระที่ ก็เป็นพระวัดห้วยด้วนเหมือนกันนะครับพระหลวงพ่อพัดเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีหลายๆรุ่นรวมกันหมดนะแต่ถ้าเป็นในวัดนะตอนนั้นก็คือ จะเป็นวัดสร้างเท่านั้นนะครับ คณะกรรมการเท่านั้นที่มีสิทธิ์นะครับ ก็สมทบทุนสร้างศาลาสร้างศาลาร้อยปีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ สมทบทุนสร้างศาลาร้อยปีนะครับ ขอบเป็นขอบเขียวนะครับลงยาลง ลงยาของขอบเขียวนะครับเป็น กนกนะครับ ดูดูความคมชัดของเหรียญนะครับสวยงาม เนี่ยวัดสร้างนะนี่วัดสร้างก็สวยงามได้นะครับ ทองทิพย์ลงยา ลายธงชาตินะครับ นี่ก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ทองแดงกระไหลเงินนะครับทองแดงอาบเงินนะครับ แค่ พื้นนะครับพื้นหลังนะครับผม นะ พื้นหลังเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สวยงามนะครับผม นะ เดี๋ยวนี้นี่ดูดูคลาสสิกครับดูแบบ ดูขลังๆนะครับนะเป็นงานแบบดู art art หน่อยนะฮะ art art หน่อย นะครับ ตอกตอกว่าพานดาวกระจายเหมือนกันนะครับ นะวัดสร้างนะครับผม รหัสโค้ดนะครับรหัสโค้ด สี่หลักนะครับ หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมรหัสโค้ดนะ ผมไม่ได้ดูที่รหัสโค้ดนะครับตอนที่บูชามาใหม่ๆนะพอก็ดูที่เหรียญเลยนะ ไม่ได้เรียกไม่ได้เลยเลยนะที่จริงเอาออกมาดูได้นะครับดิพานะครับ เพราะว่าไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับผมรุ่นนี้นะ นะครับหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนี่แหละครับนะ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งครับ ไก่ก็ลง อ่า อาบเงินนะครับ ไก่ก็ลงลงเงินเหมือนกันนะอาบเงินนะครับ พายเงินนะครับ ทองแดงพายเงินนะครับ ลงลงไก่นะครับผม นี้ไก่นี่เป็นสีเงินเลยครับสวยเลยครับ นะตัวไก่นะ ไก่น่าจะเป็นตัวผู้นะครับผม ไก่นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของ ทำมาหากินนะครับนะโชคลาภเงินทองนะครับ ขยันนะครับขยันทำมาหากินนะครับนะ ก็เงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับนี่ก็ เป็น เอกลักษณ์ของของเหรียญเหรียญนี้เลยรุ่นนี้เลยนะครับผม นะฮะ ไก่ไก่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ไก่ป่าไก่ไก่ป่านะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับนะ ก็ ตอนแรกๆก็เช่าหาบูชาก็ น่าจะจะไม่ผิดน่าจะองค์ละสองร้อยนะครับผมนะ รุ่นนี้น่าจะสองร้อยนะครับตอน ตอนที่บูชามาใหม่ๆนะครับจากจากที่ ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ราคาประมูลก็ ประมูลกันอยู่ที่หลักอ่า สามพันถึง ถึงถึงที่สี่พันบาทกันแล้วนะครับผมนะ ประมูลราคาหลัก สามพัน ถึง สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะณตอนนี้นะครับผม หกสี่นะครับนะ ตอนหกสามที่ผมเช่าบูชามานี่เหรียญละแค่สองร้อยเองนะครับผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่เหรียญละสองร้อยถือถูกมากนะถูกมาก นะ ผมเลยปิดมานะครับสองเหรียญนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงนะตอนนี้นี่ราคาประมูลนี่ โอ้สามสี่ร้อยเออไม่ใช่สามสี่พันกันเลยทีเดียวนะครับ นะดูความแตกต่างนะฮะ นะ ดูความแตกต่างนะ ใครไม่มีรีบรีบเช่าหาบูชากันเลยนะครับผม เนี่ยผมผมเชื่อว่ามีมีคนให้ ให้ให้เช่าหาบูชากันอยู่เยอะนะครับ นะ แม้แม้กระทั่งที่วัดนะครับก็อาจจะ ที่ที่เขาเก็บไว้นะครับน่าจะมีนะครับผมนะ แต่แต่ก็ยากแล้วครับนะยากแล้วครับเพราะว่า ก็น่าจะหมดแล้วครับ มีน้อยอ่ะ นะครับ สร้างสร้างก็ไม่เยอะนะครับสร้างก็ไม่เยอะนะ ถ้าถ้าหากันตอนที่ปีหกสามนี่น่าจะมีอยู่ครับแต่ตอนนี้ปีหกสี่แล้วนี่ หายากแล้วครับนะรุ่นนี้นะ ตอนนี้ก็จะเป็นวัดสร้างก็จะเป็นปีหกสี่ไปเลยนะครับ นะครับ โอเคครับก็รุ่นนี้ก็ ขอ ปิดคลิปไปแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมา เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันในการทำคลิปนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็เอาความรู้มาให้แค่นี้นะครับเอา มาเอาเอาเหรียญพระเอาพระรุ่นนี้มานำเสนอแค่นี้นะครับผมนะ นะผมผมผมคิดว่า บางท่านอาจจะมีเก็บแล้วครับนะต้องมีเก็บอยู่แล้วนะครับคนที่ ชอบสะสม เหรียญพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับเนาะอย่างน้อยๆต้องมีสักเหรียญแล้วครับนะ นะรุ่นรวยๆเฮงๆเนี่ยนะ ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลเหลือเกินนะครับนะ รวยๆเฮงๆนะครับ รวยๆเฮงๆเฮงๆรวยๆนะครับ ผมคิดว่าต้องมีเก็บบ้างแล้วครับนะรุ่นนี้นะ ถ้าผมก็คลิปนี้ใครชอบก็ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะ ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับนะจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวนะครับก็คอยติดตามรับชมกันนะครับ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ